นะครับได้สำหรับสุภาพสตรีโดยตรงนะครับที่สำหรับเป็นสุภาพบุรุษที่ออกหาฟางหามั่ว นะครับทางเพียงเป็นซอยไฟของยกของตาเพื่อแดงนะครับ
ครับสวัสดีครับ กับอีสานบ้านนอกครับ เบิงสิมาเบิง ตลาดนัดครับ อยู่บ้านดงน้อยครับสารคามครับ ว่าเพิ่นมีหยังขายนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
งานมาหลายเลยครับเนี่ยเขาก็จะได้ไปตัดเขาตอนเขานี่ครับเนี่ยได้ผลดีแล้วครับได้ตัดเขาทางงานนะครับจะมีไปตัดเขาตอนเขาอารันยิงคือจะเป็นการ ครอบครัวของทีวีหรือสหรัฐราคาถูกจากแรงในความเป็นเพียงการขายได้ครับ เป็นข้อปวดข้อปวดรับตัวเดียวกับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับได้จะไปได้สมุนไพรนะครับน้ำมันงานะครับน้ำมันงาผสมหลังน้ำตรงของร่างกายและเกียรติเป็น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 
พี่น้องบัว
เป็นงานนะครับได้จะไปได้น้ำมันหวานลอยครับจะไปได้น้ำมันหวานเป็นยืดครับน้ำมันกระดูกข้อน
โอ้ปลาบูพี่น้อง
ปลาบู เจ้าสินะ
พวกหนวด พวกซิงค์นะพี่น้อง
ครับต้นคือพวกเราเป็นนะครับ เราเป็นที่เราต้นของที่เราเป็นอยู่นะครับ เป็นเบาหวานนะครับ
จะตามไปสมความทุกข์ระทม ไม่ จำเป็นดอกคำสัญญา
เดี๋ยวลูกไปเบิ่ง
ใช้ข้าที่แสนลม
ปลามาเทแม่
ปลาครับไข่เต็มเต็ม
เอาไปเอาใจซ่อมแซ
ตากแดดแล้วก็ ข้าวต้มเก่าแล้ว นะครับก็
นี่วิธี ชาวบ้านเพิ่น อยู่ สารคามครับ
แต่นี้ต่อไป ไปต่อไป
ร้านเสียบผ้านะพี่น้อง
หวั่นไหว
เป็นพวกกับข้าว
แต่นี้ต่อไป ไปต่อไป ฉันจะไม่อ่อนแอ ไม่ท้อแท้
ใส่บัว ทั้งนี้ก็จะเป็นมีแตะกับข้าวนะพี่น้อง มันจะเป็นบักแตงหมู ส่วนมากมีแต่กับข้าวครับพี่น้อง เบิ่งทางนี้พี่น้อง อันนี้หมากอหย่างนะครับ
หมากส้มซอยหมากเมา เอิ้นหมักเมานี่ล่ะ
หมากเมาว่าซั่นพี่น้อง
สารคามเอิ้นหมากส้มซอย
อืม
ทางอันหนองบัวลำภูทางอันอุดรเรียกหมักเมา
หมากเมา
อุดรเอิ้นหมากเมา สองถุงได้สองถุง
ปลาซิวหมกพี่น้อง ปลาซิวอ้าว
อันพวกนั้นน่ะไหมลำไย
ส่วนมากมีแต่ของกินพี่น้อง อาหารสด บ่ใครมี เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นของใช้ของสอยนะครับพี่น้อง ต้นไม้มีขายพี่น้อง
ปวดคอปวดหลังปวดเอวจะเป็นยาหม่องเสลดพังพรวังคุ้มหัวเสลดหรือจะเป็นน้ำมันเหลืองของแม่เพียงใจแม่กุหลาบแม่คนเขียวกะ
กันได้ถามกันได้ครับ
ราคาถูกๆกะแวะเข้าไปได้ครับเด้อนะครับมาจับจ่ายใช้สอย
นะ มันสิบ่ได้ยุติครับเอาไหม
นะครับสำหรับเป็นข้าวปวดคอปวดหลังปวดเอวนะครับช่วงนี้โอกาสตามเขาปวดข้อปวดคอพวกน้ำกระปูน
อันไหนดีครับ
สายบัวพี่น้อง
นะครับเด้อ
เก็บมาเดี๋ยวนี้
ราคาช่วงนี้คนของตามที่ไทยช่วงนี้ง่ายนะ
ปลายังงามครับปลา นี่ปลาครับ
นางนั้นยืนข้างคอย น้อยที่ยังบ่เคยผ่าน
แล้วก็ได้ยัง
ราคีผ่าน
ตีสดพร้อมพี่น้อง
กามโลกี ยั่วยวนวาจาเว้าวอน บอกสอนละอ่อนนั้นมี ความรู้การ
นี่เป็นกับข้าว
แล้วพี่
อ๋อ กุ้งเต้นพี่น้อง โอ้ นี่ ขายจังได๋นะครับ
ตัวละ 20 บาทจ้ะ
ตัวละ 20 บาท ตรงนี้มีผักครับพี่น้อง มาจบสุดท้ายด้วยปลาบู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้อีสานบ้านนอกนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ